เรื่องที่บอกว่าไม่กินข้าว แปด ปีขอชี้แจงว่าไม่จริงนะคะ พี่ใช้คำว่าลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตจำกัดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตพี่กินอาหารมื้อใหญ่มื้อเดียวไขมันสูงพี่กินไข่ประมาณห้าฟองงานในวงการบันเทิงเป็นอาชีพที่ทำให้พี่เกิดมานะเป็นอาชีพที่สร้างอนาคตทุกอย่างให้พี่แต่ว่า ป่วยไม่ได้แต่เรามาค้นพบสาเหตุได้ว่าเกิดจากการทานและพฤติกรรมการกินของเราเราก็เลยปรับ แล้วนอกจากปรับแล้วด้วยตัวเองแล้วก็ไปเรียนและศึกษาเพิ่มเติมอย่างจริงจัง ก็นอกจากเนื้องอกที่ทุกคนทราบกันแล้วนะคะก็ช่วงที่ทานอาหารและคิดว่าตัวเองกำลังจะทานอาหารที่ดีและรักสุขภาพเนี่ยปรากฏว่าเราเลือกอาหารผิดประเภททำให้เราเนี่ยเกือบจะเป็นมะเร็งหรือตอนนั้นเนี่ยเป็นซิสถุงน้ำที่รังไข่แต่ว่าภาวะนี้มันไม่หายไปแม้ว่าเราจะฉีดยาแล้วมันก็ยังอยู่คงอยู่อ่ะแล้วทีนี้ก็เลยเกิดความกังวลแล้วว่าเออเราจะมีขั้น stage ที่จะเป็นเป็นมะเร็งได้อะไรเงี้ยทีนี้ก็เลย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตอนนั้นเนี่ยคือทำ water fasting water fasting คืออะไรคล้ายๆ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่า water fasting คือดื่มน้ำบริสุทธิ์อย่างเดียวที่ผสมเกลือแร่หรือเกลือเข้าไปโดยที่ไม่รับอาหารเป็นเวลาแค่ สามถึงห้า วัน ต่อเดือนคนเราสามารถอดอาหารได้แต่ไม่สามารถขาดน้ำได้แล้วก็เมื่อร่างกายป่วยจะสังเกตได้ว่าทำไมเวลาเราป่วยหรือเราแอดมิดโรงพยาบาลเราจะไม่ค่อยอยากอาหารจริงๆมันเป็นเรื่องปกติของร่างกายที่ต้องการจะจะเขาเรียกว่าหยุดพัก ด้วยตัวเอง shutdown แล้วก็เริ่มซ่อมสร้างเริ่มกระบวนการที่เขาเรียกว่า autophagy อ่าตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นกลไกที่เขาพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถใช้ได้ในภาวะที่คนเจ็บป่วยหรือต้องการที่จะแบบซ่อมสร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองอะไรพวกนี้ค่ะเอ่อเรื่องที่บอกว่าไม่กินข้าว แปด ปีขอชี้แจงว่าไม่จริงนะคะพี่ใช้คำว่าเอ่อลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตจำกัดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตเนื่องจากเราป่วยนะคะเนื่องจากเราป่วยเราก็จะมีการควบคุมปริมาณแป้งและน้ำตาลเอ่อให้อยู่ใน limit ที่จำกัดเนื่องจากว่าแป้งและน้ำตาลเป็นสาเหตุในการที่ทำให้เซลล์เสื่อมแล้วก็เกิดการซ่อมสร้างที่ช้าเพราะแล้วก็เกิดการอักเสบของเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานแป้งและน้ำตาล เยอะจะทำให้ร่างกายเนี่ยก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ช้าลง
นั่นหมายความว่า
กระบวนการเผาผลาญก็ช้าลง
ลดลงไม่ได้หมายความว่าเลิกไปเลย
ควบคุมในปริมาณที่จำกัดที่สุด
อืมมีคนมาปรึกษาเราเยอะไหมคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่าง
มีมีเยอะมากโดยเฉพาะตอนนี้พี่เปิดคอร์สออนไลน์นะคะส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะสนใจ คอร์สต่างๆของพี่เนี่ยก็จะมีคอร์สตั้งแต่เนื้องอกยุบด้วย water fasting ลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน หรืออาสารอาหารที่จำเป็นกับวัยทอง ทุกอย่างเนี่ยจะสามารถไปดูในออนไลน์ได้นะคะไอ้พวกนี้ค่ะมันเป็นความรู้พื้นฐานที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับครอบครัวหรือตัวของคุณเองได้อ่าอ่าทุกคนจะเข้าใจว่าอาหารเนี่ยผูกพันกับอารมณ์
อืม
ผูกพันกับความรู้สึกอ้าเหนื่อยเอาเอาไปกินอ้าเครียดออกไปกินอ้ามีความสุขออกไปกินเราจะเอาอาหารผูกพันกับอารมณ์เราทั้งที่จริงๆแล้วอาหารเป็นหน่วยของเคมีที่เอามาหล่อเลี้ยงร่างกายไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับอารมณ์เราเลยแต่เรากำลังผูกกับด้วยด้วยด้วยอารมณ์และด้วยความความชอบคืออะไรอะไรเขาเรียกอะไรดีอร่อยลิ้น
อืม
พออร่อยลิ้นเสร็จปุ๊บอ้าวเราวันนี้เราอยากไปกินไอ้นี่มันจากความอยากแต่ไม่ได้ถามร่างกายนะว่าต้องการหรือเปล่าร่างกายก็ไม่ได้บอกว่าฉันต้องการ อาหารประเภทที่เธอจะอยากจะกินนะอ่าเพราะว่าคนเราเข้าใจหนึ่ง ต้องบอกว่าน้ำตาลเนี่ยตอบสนองกับสมองและอารมณ์ของเรา แต่คนเข้าคือน้ำตาลเวลาทานจะบอกสนุกสนานร่าเริงรื่นเริงสดชื่นแต่สักพักมันจะค่อยๆง่วงเหืนื่อยเพลียอ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นอย่างหนึ่งแล้วน้ำตาลเนี่ยมีผลก็คือเออเวลาเราทานเราจะหิวบ่อยมากขึ้น
อ ม
แล้วก็ เอ็ม เอส จี คือผงชูรสผงชูรสเมื่อทานจะยิ่งทานได้มากขึ้น
อืม
สองกลุ่มนี้ไม่เหมือนกันนะน้ำตาลคือทานปุ๊บอุ๊ยเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวมันต้องกินอีกเดี๋ยวมันต้องกินความถี่ของการกินจะกินมากขึ้นเรื่อยๆอันนั้นเป็นเหตุและสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวาน
อืม
อ่าส่วนผงชูรสทำอะไรกับเราทำให้เรา รับประทานอาหารสมมติว่ากระเพาะเราบอกว่าเฮ้ยแค่นี้มันอิ่มแล้วแต่ผงชูรสไปบอกว่าย่างย่างเธอต้องกินอีกกินเพิ่มเข้าไปอีก
อืม
อย่างเงี้ยกินบางทีคนกินจนล้นถึงคอนั่นแหละถึงจะบอกว่าโอ้พอแล้วไม่ฉันไม่ไหวอันนั้นคือการทำงานของผงชูรส
คนอาจจะคิดว่าการไม่ทานจะทำให้เป็นโรคกระเพาะจริงไหมคะ
ไม่จริง ทำไมเวลาที่เราอยู่ในภาวะเอ่อเขาเรียกว่าอยู่บนเตียงให้ใส่น้ำเกลือคุณทานอาหารไหม
อืมไม่ได้ทาน
อ่ะแล้วโรคกระเพาะออกไหมร่างกายเราฉลาดกว่าเราเยอะหน่วยความรู้ที่เราได้มาจากข้างนอกอ่ะไม่เท่ากับที่ร่างกายเราปรับตัว ร่างกายเราปรับตัวโดยการที่บอกเออเฮ้ยเราป่วยหยุดอาหารทุกอย่างอันนี้คือธรรมชาติอยู่แล้วนะแต่เราอ่ะไปได้ความรู้มาบอกว่าป่วยต้องกินเยอะๆต้องบำรุง แต่ร่างกายบอกว่าไม่ไม่เอายังไม่อยากกินจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ถูกคือร่างกายอ่ะป่วยปุ๊บเขาพักกระเพาะน้ำย่อยเขาไม่ออกพี่เป็นทั้ง คนทำอาหารเป็นแม่ครัวคนปรุงอาหารสามารถปรุงรสได้หลากหลาย แต่ว่าคนเราอ่ะบอกว่าอร่อยอร่อยคืออะไรอร่อยคือต้องหวาน หวานมากแค่ไหนเดี๋ยวนี้หวานกัน น้ำตาลเนี่ยสามถึงหกช้อนชาไม่พอละจะต้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วถามว่าคนที่ทานรสชาติอร่อยอร่อยเนี่ยเราเก็บไว้ทานได้ไม่ใช่ว่าคืออร่อยทุกวันแล้วสุดท้ายคุณร่างกายเจ็บป่วยเพราะอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราทานทุกวันใช่ไหมคะมันไม่ออกผลวันนี้หรอกมันไม่เหมือนแอลกอฮอล์หรือเหล้าที่กินปุ๊บเมาปั๊บอาหารจะต้องค่อยๆสะสมไปนานๆสะสมไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันออกว่า เนี่ยเธอป่วยแต่เราบอกเอาเราป่วยเพราะอะไรอะเราก็ทำตัวปกติแต่คุณไม่ได้ เขาเรียกว่าระมัดระวังเรื่องอาหารเลยในร่างกายเราเนี่ยระบบย่อยเนี่ยยังเป็นสมัยอยุธยาอยู่เลย
อืม
แต่ทุกวันนี้ สารอาหารที่เราทำเป็นระบบปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นอุตสาหกรรมอาหารร่างกายการดูดซึมของเราอ่ะไม่รู้จักหรอก บางอย่างเคมีบางตัวก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติเวลาคุณทานอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติอ่ะ ร่างกายเอาไปทำอะไร ก็ไปเก็บไม่ไม่นี่คือตัวอะไรไม่รู้ว่าเขาไปเก็บฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้สุดท้ายก็เป็นทั้งมะเร็งทั้งเนื้องอก
อืม
พี่กินอาหารมื้อใหญ่มื้อเดียวไขมันสูงพี่กินไข่ประมาณห้าฟองกินอะโวคาโดประมาณเพื่อให้ได้กรดไขมันดีนะคะกินอะโวคาโดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าออกมาทำงานแล้วต้องใช้พลังงานเยอะก็จะกินอะโวคาโดประมาณลูกครึ่ง การทานน้อยเนี่ยน้อยคือน้อยในที่นี้ต้องมีคุณภาพ quality ต้องสำคัญไม่ใช่กินน้อยแต่กินอะไรอะแป้งโดนัท กินเบเกอรี่แล้วสุดท้ายอีกไม่ถึงสองชั่วโมงคุณก็ตะบะแตกหรือความเข้าใจที่ว่าทานผลไม้แล้วจะผอม
อืม
ดื่มน้ำผักน้ำผลไม้แล้วจะผอมไม่จริงเลยเพราะว่า ผลไม้เนี่ยจัดเป็น micronutrient หรือเป็นวิตามิน ไม่ใช่สารอาหารหลัก สารอาหารหลักคือ macronutrient ก็คือมีไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารหลักผลไม้จัดอยู่ใน เป็นสารอาหารรองแต่เราเอามาเป็นสารอาหารหลัก <laughs> เพื่อจะลดความอ้วน
อืม
และในผลไม้แต่ละชนิดทุกชนิดจะมีทั้งแป้งและน้ำตาลอยู่สูง
อืม
แล้วเมื่อคุณเลือกที่จะเอาแป้งและน้ำตาลมานำปุ๊บ คุณก็เละ
ดูแลสุขภาพมานานทั้งหมดกี่ปีแล้วคะตั้งแต่ป่วยจนถึงณวันนี้เนี่ย
อืมก็เกือบสิบปีแล้วนะ
อืม happy ดีทุกอย่าง
เกือบสิบปี คือ เรามีวิธีควบคุมแล้วเรามีวิธีผ่อนสั้นผ่อนยาวกับการดูแลสุขภาพของเราไม่ใช่หมายความว่าจะกินอาหารแบบสุขภาพดีตลอดเวลาอาหารที่เราทำคืออาหารที่สุขภาพดีเพราะเรามั่นใจแหล่งที่มา ส่วนหนึ่งก็คือเราออกไปทานข้างนอกบ้าน eat out บ้าง
อืม
อ่า eat out ข้างนอกเราก็เลือกอาหารที่มีเอ่อมีประโยชน์แล้วก็ทานได้ปกติกินได้
ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากอะไร
ไม่เลยแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่ายังอยู่ในช่วงที่ยังควบคุมอาหารเนี่ยคือควบคุมในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าอยากได้อาหารที่สุขภาพดีมากกว่าอาหารด้านนอกบ้านเราก็จะพกปิ่นโตไป เราก็กินครึ่งๆสิ
อืม
ไปก็จอยกับเขาเราก็มีกล่องเล็กๆของเราไปแล้วเราก็กินครึ่งท้องของเราเป็นดีอีกครึ่งท้องก็ข้างนอกก็ไม่ผิดทุกคนบอกว่าการทำอาหารเป็นเรื่องน่าเบื่อ
อืม
ไม่มีเวลาไม่ได้ทำอะไรพี่เนี่ยขี้เกียจที่สุดในโลกแม้กระทั่งเป็นคนทำอาหารเองพี่ทำอาหารแค่วันเดียว
อืม
แล้วพี่เก็บไว้ในตู้เย็นหรือเก็บไว้ในช่องฟรีซอีกเจ็ดวัน
มันไม่ทำให้เสียคุณค่าทางอาหาร
มันไม่ ไม่เลยจ้ะ เพราะว่าทุกคนจะเข้าใจว่าโอ๊ยงั้นคุณกินอาหารแช่แข็งที่ผ่านมาเดี๋ยวคุณไปซื้อเสียไหมอ่ะถูกไหมอันนี้คืออาหารที่ปรุงสุกเพื่อที่ลดการเน่าเปื่อย
อ่า
อย่างสมมติว่าคุณอยากจะทาน สลัดผักอ่ะแน่นอนคุณต้องมานั่งล้างนั่งทำอะไรเยอะพี่ไม่ทำสลัดเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่กินน้อยมาก แต่พี่จะกินแบบพวกไขมันสูงไขมันดีถั่ววอลนัทถั่วแมคคาเดเมียแล้วแต่กระเป๋าตังในกระเป๋านะเออแล้วก็เลือกเอาถั่วทำไมต้องกินถั่วเมล็ดใหญ่ทำไมต้องกินมีกรดโอเมก้าทรีสูงแล้วทำไมถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองพี่นุ่นไม่กินหรอคะจะบอกว่าพยายามกินแต่ว่าพี่เป็นคนที่ไม่สามารถย่อยถั่วได้
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นจะมีอาการท้องอืดก็ ตัดไปคืออันนี้มันเป็นเขาเรียกอาหารเฉพาะบุคคลเฉพาะโรคด้วย เออเฉพาะบุคคลก็คือหมายความว่าคุณจะแพ้อาหารไม่เหมือนกับพี่พี่แพ้อาหารอีกรูปแบบหนึ่งพี่แพ้งาพี่ไม่สามารถทานงาได้พี่จะเหนื่อยและอ่อนเพลียและง่วงและหลับ
อืม
เอออาจจะใช้ดีเวลาที่นอนไม่หลับ ก็ถ้านอนไม่หลับ สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายทุกวันคนเราออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งออกแค่วันถึงสองวัน หรือออกสามสิบนาทีแต่บ่อยๆสามสิบนาทีในที่นี้คุณจะทำอะไรก็ได้ให้หัวใจเต้นเร็วกวาดบ้านถูบ้านก็ออกกำลังกายได้ ถูบ้านนี่หน้าท้องล้วนๆ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ขออย่านั่งเฉยๆแล้วก็ไถฟีด
อืม
อันนั้นคือจบกันไม่ได้ออกกำลังกายคุณมีเวลาเท่าคนอื่นนั่นแหละแต่ถ้าเอาพักเวลาช่วงที่เรากำลังดูสื่อโซเชียลมีเดียหรือกำลังเล่นโทรศัพท์ อ่ะ ยกอะไรสักอย่างหนึ่งสิอ่ะอุ้มลูกเล่นเวทก็ได้อะไรก็ได้ทำกิจกรรมในครอบครัวออกไปเล่นตั้งเตกับลูกก็คุณก็ได้กระโดดได้เหงื่อแล้ว
อืม
อืม
ถ้ามีคนอยากจะปรึกษาพี่นุ่นต้องปรึกษาทางไหนทำยังไงได้บ้าง
ก็จริงๆพี่มี ไลน์ ไลน์ Official เป็น ไลน์ แอดธรรมดาเนี่ยจะมี ไลน์ Official เป็น ไลน์ โอ เอ นะคะก็สามารถที่แอดมีแอดก็ A วงกลมเนอะแล้วก็ Cher Organic ก็เข้าไปถามแอดมินได้เลยว่าสนใจอยากจะให้ช่วยเรื่องไหนอะไรยังไงกำลังมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นงานในวงการบันเทิงเป็นอาชีพที่ทำให้พี่เกิดมานะเป็นอาชีพที่สร้างอนาคตทุกอย่างให้พี่แต่ว่าเราต้องหยุดละเพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำลายสุขภาพ
อืมไม่ค่อยได้นอนอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำงานเจ็ดวันแล้วก็เครียดอ่ะความเครียดสูงแล้วก็เราไม่สามารถควบคุมเวลาได้ด้วยตัวเอง
อืมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบเฟดจากวงการดีกว่า
ใช่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้เป็น Health Coach หน้าที่ก็คืออย่างที่บอกว่าแนะนำเรื่องอาหารให้กับคนที่ต้องการความรู้เรื่องอาหารนะคะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัยทองลดน้ำหนักหรือว่าคนที่เป็นเนื้องอกอ่ะ
สามารถติดตามได้ทางไหนบ้าง
ก็มีเพจก็เป็น ไอ จี นะคะ Cher Organic Life หรือเข้าไปดูเพจร้านก็ ไอ จี Cher Organic อ่าได้
อืม อืมอ่ะสุดท้ายอยากฝากบอกอะไรกับคนที่ยังเข้าใจผิดว่าพี่นุ่นไม่กินข้าวมาแปดปี
ก็อยากจะบอกว่านุ่นทานอาหารนะคะ แต่ใช้คำว่าควบคุมคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลเป็นเวลา แปด ปีนะคะ แล้วก็ ทำให้นุ่นสุขภาพดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากสุขภาพดีนะคะ ให้ควบคุมอาหาร ควบคุมในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจำกัดปริมาตรนะคะ แต่ให้มันมีเขาเรียกว่า ปริมาณสารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกายคุณ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ศึกษาให้ละเอียดดูข้อมูลให้รอบด้านก่อนที่จะเชื่อ